สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักส่งท้ายปีเก่า 2563 ของชาวราศีสิงห์ธาตุไฟกันค่ะ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน หรือท่านที่เกิดตั้งแต่ 22 กรกฎาคม ถึง 21 สิงหาคมค่ะ เราดูทั้งไทยและสากลนะคะ เป็นการเชื่อมโยงกับโหราศาสตร์ไทยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจมากมายค่ะ เราดูระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 ธันวาคมค่ะ เป็นการวางแผนชีวิตความรักเดินต่อไปข้างหน้าค่ะ เป็นไปตามจังหวะของชีวิตนะคะ ดวงดาวเดินไปข้างหน้า ถ้าเราวันนี้รู้สึกเศร้าหมองกับความรัก มันก็จะหายไปค่ะ เคลื่อนไปตามจังหวะชีวิตของดวงดาวนะคะ เรามาเริ่มที่คนมีคู่นะคะ ดาวศุกร์อยู่ที่พันธุนะคะ ก็มาจากสัจจะเพื่อนร่วมงาน การเดินทาง สื่อโซเชียลมีเดียข้อความนะคะ ดาวศุกร์ก็มาจากกรรมะ การกระทำ การงานอาชีพ ดาวศุกร์ก็อยู่ในตำแหน่งของพันธุคือครอบครัว ญาติมิตรพี่น้องเป็นประก็ค่ะ ก็อ่อนแรงนะคะ อ่อนแรงมีจันทร์ราหูเล็ง จันทร์ราหูก็มาจากปัตตนิ คู่ครอง ราหูก็คือเงาความลุ่มหลงมัวเมาค่ะ ดาวจันทร์ก็มาจากวินาศความลึกลับไม่โปร่งใส ร่วมกลุ่มกับจันทร์ราหูก็อยู่ในกรรมะนะคะ ก็จะมีเหตุการณ์เกี่ยวกับคู่ครอง มีเหตุการณ์ไม่โปร่งใส เพราะความอ่อนไหวนะคะ และอีกมุมหนึ่ง ปุตตะก็คือเด็กๆความรักใคร่ค่ะ ก็คือตัวตนของชาวราศีสิงห์เอง ดาวอาทิตย์นะคะ ปุตตะ ความรักใคร่เด็กๆก็ไปอยู่อรินะคะ เด็กนำความยุ่งยากมาให้นะก็มีมรณะนะคะ มรณะก็คือคนทางไกลต่างชาติต่างดินถิ่นต่างแดน การเดินทางความสูญเสียนะคะ มาร่วมกับปุตตะอรินะคะ ก็คือจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับความรักใคร่นะเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เราดูที่คนมีคู่ก่อนเลยค่ะ The Justice 6ถ้วย The Death 9ถ้วย 1ถ้วย ราชินีถือไม้ สี่ไม้ คนมีคู่นะคะไปพบรักใหม่ที่ถูกใจ นะคะคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือคนรู้จักที่คุ้นเคยกันนะคะนำมาซึ่ง การเริ่มต้นความรัก ที่มั่นคงนะคะถูกใจ คนที่อยู่หนทางไกลนะคะ มีรักซ้อนเข้ามา เป็นการ เริ่มต้นความรักจากคนทางไกลนะคะ มาดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกยังไงนะคะ เป็นบุคคลที่มีเสน่ห์ค่ะ คนที่มีคู่แล้วนะคะไปพบรัก ที่ถูกใจกับคนทางไกลนะคะ คนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนคนที่อยู่หนทางไกลค่ะ เรามาดูว่า คน มีคู่คนรักของคนมีคู่รู้สึกยังไง กับการเปลี่ยนแปลงความรักครั้งนี้ค่ะ แฮงแมนค่ะ 10ไม้ ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะดาวจันทร์7ไม้ เด็กถือไม้2ไม้5ไม้ คนรักของคนมีคู่นะคะเหน็ดเหนื่อยกับความรักนี้นะคะกลายเป็น ความรัก ที่อดทนรอคอยได้นะคะขอโอกาสให้ คนรักของตนเองนะคะอดทนรอคอยได้นะคะใช้ความ นิ่งสงบนะคะกับการที่ มีปัญหาขัดแย้งนะคะความรักครั้งนี้ แม้จะกลายเป็นตัวเลือกแล้วก็ขอ เป็นฝ่ายที่จะ นิ่งนะคะ พอได้รับโอกาสนะคะอดทนรอคอยได้ค่ะ รักแล้วนะคะ อ่อนไหวมาก คิดถึงค่ะ รอคอยได้ค่ะ เราไปดูต่อสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนมีคู่นะคะ คนที่สถานะไม่ชัดเจนค่ะ สถานะไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน10ถ้วย5ถ้วย3ดาบ3ถ้วย The Empress 1ไม้6ถ้วย คนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะในเรื่องของความรัก มีในเรื่องของ อีกคนเข้ามานะคะ มีรักแทรกรักซ้อนนะคะ รักของเรา3คน นำมาซึ่งที่เคยมีความสุขกันยั่งยืนมายาวนาน มีความผิดหวังเข้ามา ทะเลาะกันนะคะหงุดหงิดฉุนเฉียวใจร้อน มีอีกคนเข้ามามีคนที่เด็กกว่าคนคุ้นเคย กลายเป็นความรักที่ มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะเรามาดูว่าสถานการณ์ของ คนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนรักของคุณรู้สึกยังไงนะคะ ความ สัมพันธ์ไม่ชัดเจน5ไม้ 7เหรียญ 2เหรียญ The Star Judgment 1ถ้วย ไพ่พระสังฆราชค่ะสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังวนเวียนได้เจอกันอีกค่ะด้วยความพยายามอดทนมุ่งมั่น ต่อไปนะคะยังต้องกลับมาเจอกันใหม่นะคะเพราะว่าเป็น คนรักของคุณเขาเชื่อในเรื่องของ เขาเป็นคู่ของคุณนะคะในความรักนี้เขาสามารถเริ่มต้นใหม่นะคะ รอคอยการ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะเขา รู้แล้วว่า สถานะไม่ชัดเจนนี้มันคือ สิ่ง ที่ เขา ตั้งใจ เรียบร้อยแล้วค่ะว่าความรักนี้เขาเลือกคุณ ก็จะเดินหน้าต่อไปนะคะ ก็ยังวนเวียน มา พูดคุยกับคุณนะคะพยายามต่อไป มีความเป็น ผู้ใหญ่มากขึ้นกับการที่ สถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้นะคะเขาเป็นฝ่ายตัดสินใจเลือกเองค่ะว่าเขา ขอเลือกคุณนะคะ รอ เหตุการณ์ ที่ดีรอข่าวจากคุณตัดสินใจนะคะ แม้ว่าเขาจะรู้ดีค่ะว่ามีคนอีกคนเข้ามา ทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ เขาตัดสินใจเลือกแล้วค่ะว่าคือคุณที่เป็นคู่ของเขา นะคะสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ เลือกแล้วค่ะ คือการกระทำ ที่ขอเป็นฝ่ายเลือก คนรักนะคะ เราดูต่อไปค่ะคือคนโสด ความรักของคนโสด ส่งท้ายปีเก่ากันค่ะ สุขเศร้าเหงารัก มันอยู่ที่กำลังจิตที่เข้มแข็งนะคะ ดวงจิตกับความคิด คือคนละอย่างกันค่ะ คนโสดนะคะ คนโสด โสดจริงๆเลยค่ะ โสดยังมีความหวังนะคะ จริงด้วยค่ะ โสดยังมีความหวังค่ะ ไพ่ The Hermit อัศวิน ถือถ้วย เก้าเหรียญ สามดาบ เด็กถือไม้ The Emperor ห้าดาบค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดเหนียวแน่นมายาวนานนะคะ คิดจะมีความรัก สละโสดกับเขา ก็เลือกให้ คนที่ คู่ควรกับเรานะคะ สถานะของชาวราศีสิงห์ธาตุไฟนะคะดาวอาทิตย์ นะคะ ดาวอาทิตย์ ไปอยู่อรินะคะ จะมีคนรัก เด็ก คนรักที่อายุน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้ นะคะ มีคนรักที่คู่ควรกับตนเองอยู่แล้วนะคะ นำความรุ่งเรืองเหมาะคู่ควรกับตนเองนะคะ สมวัยของเรานะคะ ก็จะ นำมาซึ่ง ความสุขนะคะ ก้าวหน้าของชีวิต เรามาดูค่ะว่าคนรักของคนโสดเขารู้สึกยังไง คุณก็ มีอิทธิพล กับ คนรอบข้างนะคะ เลือกคนให้ เหมาะสมกับฐานะและสังคมนะคะ เพื่อ ความสุขนะคะ คนโสดค่ะ คนโสด เก้าไม้ หกเหรียญ The Hermit หกไม้ The Fool เจ็ดดาบ หนึ่งถ้วยค่ะ ชาวราศีสิงห์ธาตุไฟคนโสดนะคะ มีความรัก ที่เข้ามานะคะ ตนเองก็ รับรู้ว่า ทำอะไรนะคะในเรื่องของความรัก ที่ไปพบรัก ใหม่เข้ามานะคะ แต่ใช้ความเป็นผู้ใหญ่นะคะความสงบนะคะในการที่มีปัญหาเกิดขึ้น ของคนโสดนะคะที่มีคู่มาให้เลือกนะคะ ถ้าเลือก สมวัยของตนเอง ก็จะ มี ความสุขนะคะยั่งยืนยาวนานต่อไปถึงปีหน้าเลยค่ะ คนรักของคุณนะคะความรู้สึกของเขานะคะ เป็นคนที่อายุ ใกล้เคียงกันกับคุณนะคะ เป็นความรักที่ ลึกซึ้ง นะคะ ร่วม เฉลิมฉลองความสุขกับคุณนะคะในการที่จะ เริ่มต้นใหม่ได้ นะคะความรักนี้เขาก็รับรู้ว่า มีปัญหา นะคะแต่เขาสามารถแก้ได้ด้วยความสงบนิ่งนะคะ คุณไปพบกับ คนที่นิสัยคล้ายกันค่ะ มีโอกาสที่ ปีหน้านะคะการเริ่มต้นใหม่นี้ได้พบคนที่รู้ใจนะคะเป็นคนที่คุณ จะ พบแล้วมีความสุขกัน อีกยาวนานหลายปีเลยค่ะขอให้ เลือกคนรักที่คู่ควรนะคะสมฐานะสมกับตำแหน่งหน้าที่การงานกับสังคมนะคะ ขอแสดงความยินดีทั้ง3สถานะนะคะ ขอบคุณที่ ติดตามนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะเป็นการดูโดยกว้างนะคะ ขอบคุณค่ะขอให้ทุกท่านสมหวังมีความสุขกับการวางแผนเดินทางชีวิต ความรักไปข้างหน้าค่ะโชคดีทุกท่านค่ะ